เอาล่ะก็สวัสดีสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระโดเกมเมอร์นะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรีวิวกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในเกม Garena ฟีฟาย นะทุกคนพร้อมเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะถ้าสมมติว่าครบห้าสิบทุกคนก็มารับตรงนี้ได้ ถ้าครบหกร้อยแล้วทุกคนก็สามารถมารับบัตรสั่งห้องเนาะแล้วก็ภารกิจนะทุกคนใครอยากได้คู่หูก็ เล่นให้ครบยี่สิบนะทุกคนเป็นคู่หูนะคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นคู่หูตัวนี้เนาะ แล้วก็ pop up ค่ะทุกคนเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรรับเจ้าตัวนี้ค่ะ น้อนกระต่ายค่ะทุกคนแล้วก็เติมครบหนึ่งเก้าเก้าได้ skin น้อนกระต่าย แล้วก็ เติมครบสองเก้าเก้าก็ได้รับ skin น้องกระต่ายที่สุดเท่อร่ามปังมากค่ะทุกคนพลาดไม่ได้เลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้อ่ะทุกคน อันนี้ไม่รู้นะว่ามันเข้ามาให้หรือยังนะ เอ้ายังไม่เข้าเหรอทุกคน อันนี้ในอันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ ชุดผู้ชายนะคะ ทุกคนก็จะเป็นชุดใหม่ แล้วก็ชุดเจ้าตัวนี้ชุดสีม่วงก็จะเป็นชุดเก่าที่นำกลับมาขายเนาะอันเดี๋ยวตอนเย็นก็มารีวิวกิจกรรมตัวนั้นนะ แล้วก็นะคะ ทุกคนก็ตัวนี้ตัวนี้ทุกคนตัวนี้ ไหนนะตัวนี้ค่ะ นี่เนาะก็มันจะ reset ทุกๆตีหนึ่งแล้วก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน reset ตอนไหนบ้างนะคะทุกคน สนใจเข้า clan ค่ะเชิญ clan ตามนี้นะทุกคน เออ อืม อ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่นี่ทุกคนตู้ Diamond Royale ใหม่นะทุกคน นี่อ่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อเต็ม เสื้อ กางเกง รองเท้าค่ะ ทรงผมแบบเท่มากๆเลยค่ะ ทุกคนมีสามขีดด้วย แล้วก็หน้ากากนะคะ ทุกคน ก็แบบอันเลิศมากค่ะทุกคนเนี่ย เห็นไหม แล้วพอมาดูชุดเต็มปัง นี่อ่ะทุกคนใส่กับแบบแม็กซิมนี่หล่อทุกคนคะช่วยบอกคอมเมนต์ได้นะทุกคนว่าทุกคนหมดกี่ lucky นะทุกคนอันนี้ก็ยังไม่ได้หมุนเลยนะทุกคนก็หวังว่าบัตรสองใบจะพอนะทุกคนถ้าเพราะว่าถ้าได้บัตรสองใบก็จากตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงข้างล่างตรงนี้แล้วก็ จากตรงนี้แหละ น่าจะสองใบน่าจะได้แล้วนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ก็แชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนคู่หูก็นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าใครไม่อยากได้ skin ก็เติมแค่เก้าสิบเก้าเพชรนะบ๊ายบายครับผม